สวัสดีครับ ผมจุ๊บรัชตะโชเกอร์นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ร้าน SUNMUSIC นะครับผม สวัสดีกันด้วยกับทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำกีตาร์ อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนะฮะตัวนี้นี่เองนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Cort รุ่น Cj Retro vsm นะครับผม ให้ดูก่อนนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ มาในสี Sunburst นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ติดตั้ง EQ Fishman นะครับ เป็นภาคไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ มี1 volume แล้วก็2 EQ นะครับตัวนี้ ไม่เหมือนใครนะครับก็คือติดตั้งมาข้างนอกนะครับแบบไม่ต้องเจาะเลยนะครับ ครับนะครับผมนะฮะ ตัวนี้มาอธิบายสเปคนะครับ top เป็นไม้ spruce นะครับ top ก็คือไม้ด้านหน้านี่เองนะครับ Back and Side นะครับเป็นไม้ มะฮอกกานีนะครับ คอก็เป็นมะฮอกกานีด้วยนะครับ สวยงามนะครับผม ลูกบิดนะครับเป็นแบบ Open Gear นะครับก็คือแบบนี้นะครับ ออกเป็นสไตล์แบบว่าวินเทจนะครับสวยงามมากๆนะครับลูกบิดนะครับ นี่นะครับ ส่วน fingerboard และ bridge นะครับเป็นไม้ rosewood นะครับ แล้วก็ inlay นี่แบบเป็นดีไซน์แบบสี่เหลี่ยม รุ่นใหม่นะครับของทาง Cort นะครับ ก็เป็น ลายมุกนั่นเองนะครับ ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้เป็น binding สีขาวนะครับ แล้วก็ pickguard สีเดียวกันเลยสีขาวนะครับ binding สีขาวนี่หายากนะครับปกติเราจะเห็นเป็นแบบ สีครีมสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับผม ก็เป็นแบบ สวยงามนะครับผม ตัวนี้ ปิกอัพนะครับ Fishman นี่ชื่อรุ่นว่า VTB EQ นะครับ ก็เป็น แบบนี้นะครับผม สี Sunburst สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงแบบ picking นะครับผม มาต่อกันที่ตีคอร์ดกันบ้างนะครับผม เสียงเป็นไงบ้างครับผมโดยส่วนตัวผมว่า โอเคนะครับผมนะกับกีตาร์รุ่นนี้นะครับผมนะเสียงดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็เข้ามาลองกันได้นะครับที่ร้าน SUNMUSIC นะครับ ก็ มาลองเล่นลองสัมผัสกันดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่อง SUNMUSIC นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเราจะมีเครื่องดนตรีดีๆมาแนะนำสำหรับท่านเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ